ใช่ละฟืน
ອ້າວ
เราต้องไปหาฟืนก่อนเดี๋ยวมันค่ำสิหา
ກາບ ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ຢູ່ພູຜາໄດ ຂຶ້ນມາຍາກແສນລຳບາກ ວິວດີວິວງາມຫຼາຍ ຊິເປັນຈັ່ງໃດວ່າການເດີນທາງມາເປັນແບບໃດ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນ ວ່າຊິດຸຊິມັນຊິຊິໂຫດຊິເຖື່ອນສ່ຳໃດ
เรื่องรถคันนี้ มีเด็ดอ่ะ
ຕອນນີ້ເວລາ
มาซ่อมบังฟืนเด้อ
ສອງໂມງຫ້າສິບຫົກນາທີ ແຕ່ວ່າອາກາດນີ້ໂຄດດີເລີຍ ແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນມາ ເປັນຈັ່ງໃດໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເລີຍ
กินข้าวจะอิ่มไหม
ໂອ້ຍ ບໍ່ ເຫັນ ຫຍັງເລີຍ
โอ้ยมีมีน้ำใจจอดท่าโอ้จอดกินข้าวสิ
บอสจะวินจอดท่าเลยท่ามาโดนละเป็นชั่วโมงละ
สละมัวน้ำกันนอนสอง
ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດອ່າຈຸດຊົມວິວພູກອງເຂົ້າແລ້ວເນາະ ຄ່ຳແລ້ວຕອນນີ້ປະມານ ເຫັນບໍ່
เท่าไหร่เต้นมาซื้อ
ເຈັດໂມງສີ່ສິບນາທີ ຕອນນີ້ຊອກ
จมบักลาน
ເຂົ້າກິນກ່ອນ ບໍ່ໄຫວລະ ເມື່ອຍ ຍາກ ຫົນທາງຍາກຫຼາຍ ຕອນນີ້ກຳລັງອັນ
ดีนะ
ກໍ່ກອງໄຟຊິอั่ນກິນດາດ ເຮົາເອົາຊື້ຊີ້ນສະໄລມາກິນ ບໍ່ແມ່ນໃຜກໍໄດ້ໄດ້ຊິໄດ້ມາກິນຊີ້ນດາດຢູ່ນີ້ ຕ້ອງຕ້ອງມີຄວາມພະຍາຍາມ <laughs> ອ່ະ ຊິເປັນຈັ່ງໃດຂໍກຽມສະຖານທີ່ກຽມອາຫານກ່ອນເດີ້
โอ้เสื้อแขนยาวจะพอควมจักนะ
ເປັນຈັ່ງໃດ ຕິດຕາມຮັບ ຊົມນຳກັນ
เจ้าเราอยู่ใส่ละฟืน
เขามีป่าของซื้อมแล้ว
โอ้ยซีนเขาเป็นโลพุ่นนะ
โอ้ไว้มืออื่นเนี่ย
<laughs>
สิไปกิน แล้วซื้อน้ำมาอีกแพ็คว่ะ
เออ มาเด้อกิน
ให้เพิ่นเด้อจากบาทเด้อ
ซีนด้านน้ำกัน
เด้อจากตอนเด้อ
ซีนสไลด์
โอ้ยมันก็มีอยู่ก็ดีว่ะ อยู่อเมริกาแน่นอนครับ
เพิ่นแอดมา เพิ่นแอดมาให้ อุ้ย <laughs> พอดีเข้ากล้อง โอ้นี่โอ้คักคัก
อเมริกาอยู่อเมริกาต้อง อยู่อเมริกาได้อ้าว
เสื้อสีหนาวหลายเลย
เอ้า
โอ้ย เอาบ่ เจ้าสำอาง
อ้าวตอนนี้เราเดินทางต่อวันนี้นะ <laughs> จากชั่วโมงก็สาม สามชั่วโมงต่อจากนี้สามสี่ชั่วโมงก่อนขี่รถไปตีนภูอีกเจ็ดโมงยังห้านาทีแล้วสิเป็นจั่งใดเราไปติดตามเบิ่งนำกันว่าธรรมชาติบ้านเราสิงามส่ำใด ເອົາ ສ່ວນຊິໄດ້ອອກເດີນທາງໄດ້ບາດນີ້ ເລີ່ມຕົ້ນເນາະ ເລີ່ມຕົ້ນເດີນທາງຕໍ່ບັດນີ້ ສາມຊົ່ວໂມງ ຫຼັງຈາກເມື່ອວານນີ້ເຮົາ อั่ນ ຂຶ້ນມາຮອດຢູ່ພີ້ປະມານ ຫົກໂມງເຄິ່ງ ນີ້ນອນນີ້ຄືນໜຶ່ງ ແລ້ວຕື່ນເຊົ້າມາມື້ນີ້ເຮົາໄປຕໍ່ ດຽວເປັນຈັ່ງໃດເຮົາໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນຕໍ່ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ ທາງມະຫາໂຫດ ທາງມະຫາໂຫດ ບາງຈຸດຕ້ອງໄດ້ລົງຍ່າງໂຫດ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງແຕ່ດົນໆນີ້ກໍພໍພໍຢາກລົງຢູ່ ໄດ້ປະ
บ่มีน้ำ <laughs> น้ำแห้ง
เราจะซื้อน้ำพันก่อน ລົງກັນກັບໝູ່ລະ ລົງກັນກັບທີມງານລະ
หนึ่งร้อย
ຕອນນີ້ຄິດວ່າລົງກັນກັບໝູ່ລະ ລົງກັນກັບທີມງານລະ ບໍ່ຮູ້ໄປທາງໃດ ອັນນີ້ແມ່ນພູທີ່ເຮົາແນມເຫັນໄກໆຫັ້ນ ຕາຍບາດນີ້ ບໍ່ເຫັນເລີຍ ເຂົ້າໄປທາງໃດ ທີມງານ ທີມງານຫາຍ ໃຜຊິມາແນະນຳສຶກສາຫົນທາງດີໆເດີ້ ເພາະວ່າເວລາເຮົາເຂົ້າປ່າມາມັນຊິມີທາງອັນ ທາງມາສະເພາະຂອງມັນ ແລ້ວກໍມີທາງຂອງຊາວບ້ານທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເຂົ້າມາຫາກິນ ມັນສັບສົນ ຄັນບໍ່ຊຳນານທາງແທ້ໆນີ້ຫຼົງປ່າແທ້ ຊິເປັນຈັ່ງໃດຕິດຕາມນຳກັນ ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຮອດຈຸດໝາຍບໍ່ ເພາະວ່າຫຼົງກັບໝູ່ ຫຼົງກັບທີມງານ ບໍ່ຮູ້ເຂົາເຈົ້າໄປທາງໃດ ປົກກະຕິເຮົາຂີ່ນຳຫຼັງໝູ່ ໄປທາງໃດບໍ່ຮູ້ເລີຍ ໄດ້ຍິນສຽງລົດຢູ່ນະ ລົງກັນສອງຄົນ
ไง ลงทาง
ນີ້ແມ່ນແລ້ວ ໄດ້ຍິນສຽງລົດຄັນນີ້ສອງຄັນນີ້
จ้า
ຫາກແມ່ນມາທາງນີ້ບໍ່ບໍ່ຮູ້ຈັກ ສຽງນີ້ແມ່ນແລ້ວນີ້
น้ำมันยังไงเช็คอยู่อ่ะ
ນ້ຳມັນກໍຊິເບິດພີ່ນ້ອງ
บ่เห็นละเมื่อบ่เห็นละเมื่อ
ເຕັນກໍບໍ່ມີເດ້ບັດນີ້ ເຕັນຫ້ອຍຢູ່ອັນນັ້ນພຸ້ນລະ
สิบสองโมงนั่งอยู่นี่กินข้าวแล้วเขาก็เมื่อ
นั่งอยู่นี่กินข้าวแล้วเราก็เมือ
ເນາະ
เฮ้อน้ำมันรถกับซีเบิร์ดจะยังไงชนะ
ຢ້ານບໍ່ຮອດຈຸດໝາຍແລ້ວມື້ນີ້
ຢ້ານບໍ່ຮອດຈຸດໝາຍແລ້ວມື້ນີ້
สิมานำซอกบ่ได้เลย
ຊອກກັນກາງປ່າ ຊິຊອກຈັ່ງໃດ ສັນຍານເນັດບໍ່ມີເລີຍ ເດ້ໄດ້ຍິນສຽງນະ
เอาลงทางเอาว่ะ
ແມ່ນ
ทางนี้ผิดแล้วนี่
ບີບແກກ່ອນ ບີບແກເຂົ້າຈາກບ້ານກ່ອນ ຄາດວ່າໜ້າຈະແມ່ນ ສັນຍານໂທລະສັບບໍ່ມີແບບນີ້ຕ້ອງໄດ້ສຽງ ໃຊ້ສຽງຮ້ອງກັນ ເອົາຮ້ອງ ສຽງດີນະ ແມ່ນພວກເພິ່ນບໍ່ລ່ະ
ตาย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 โอ้ตายโอ้ตาย
ເຂົ້າຫຼາມເຂົ້າຫຼາມ
เขาลามเมียเขาลามเมียว่าเขาลามน้องมนทางนั้นทางนั้นทางนั้น
เฮียละเฮียละโอ้
โอ้ยฮอดไปโดนแล้วนั่งท่าอยู่ซื่อคือว่ายังอยู่หลุม
โอ้แท้ก็ไปนำกันเบิดซะนะเต้นให้หมูบี
มาถึงทางแล้ววันนี้นะ
ฮะโชคดี แฮงกันแฮงล้มกันครับอันนั้นแจ้งอยู่ว่าโอ้ยบ่เห็นสิบสองโมงกินข้าวมีแต่กลับเท่านั้นแล้ว
กับลุงหล้าพาเที่ยวโอ้ดีแล้วตัดสินใจเดินหน้า
เอาไปไปแยกอยู่ห้องไหนสินะ
เอาไปเริ่มบนเขาบืนท่านบืนพุ่งสูงนะ
ลงไปที่ไปที่ที่เล็กเทนทีนี้
เออ
อ่ะโชคดีแล้วเขาบ่ลงแล้วแต่ว่าปัญหาคือน้ำมันรถผู้ใดกะ
เราเลย
ลิบลี่ลิบลี่ลิบลี่ไปไปเดินทางต่อตัวที่ได้คอนเทนต์ไปนี่
โอ้ตอนนั้นเขามายามฝนบ่ฮู้ว่ามีทางนั้นทางขึ้นเที่ยวว่าขี่อ้อมไปอ้อมมาไปเห็นทางคุณแก้เสื้อใช่กันนะเมื่อน่ะตุ่มใช่กันแล้วนะ
ขึ้นมาถึงนี่สัญญาณ สี่ จี มี สี่ จี ด้วยพี่น้องเลยอยู่ตรงนี้มีเน็ตได้ไหมเน็ตเข้าละ สี่ จี เออย่างเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
ตัวหน้าเจ้าของเราแล้วเนาะลงหลายหอบสุดเนี่ย
แนะนำจังไดกับผู้มา
โอ้ถือว่าทริปนี้มันโหดสุดๆละเราเสียเวลาเกือบสองชั่วโมงละยันเฟลอยู่บ่ฮอดผาด่างละ
ไม่ต้องพูด ตกมาบอกไม่ต้องพูด
มาเจอทางตัด ไม่ได้จะเล่น ฮอดอยู่วะ
ไปไปลงลงลงไปลุ่มเลย มันตันคือว่ามันที่เป็นทางออก แวะไปตั้งมือเลยเหรอ
ลงแม่ลงแม่ ลงตัวแม่ จะเล่นเจอปัญหาแล้ว เจอปัญหาแล้วรถน้ำมันเบิด แต่บ่เป็นของเฮาแต่ของเฮาก็กำลังริบรี่ ริบรี่คือกัน ลืมเติมอยู่ทางเข้า
บ่ได้บ่ได้นะ เออน้ำมึงแหละบันไลทุกทีนะ
เออนะมึงแหละบันไลทุกทีนะ
อยู่ทางนะออกไปซื้อน้ำมันไป
กลับเลยเด้
อ้าวเตรียมไปต่อบัดนี้นะ
เตรียมเรือ
เออ เท
ออกไปซื้อน้ำมันแป๊บนึง
เทน้ำมันให้กันละ
โอเคโอเค
ไปต่อ
อยู่ทางนี้แหละบัดเดือน
จะได้เขาก็ฮอตต้องฮอตจุดใหม่
มีเยอะจังไหนกับบ้านเมืองเยอะ
พาท่านผู้ชมไปฮอตจุดใหม่ให้ได้
ที่ไว้ที่ได้
ฮอตพาใด ใกล้สิฮอตอ่า จุดจอดรถละ หลังจากจุดจอดจอดรถแล้วเราก็สิได้จอดรถไว้ตีนภู แล้วเราก็สิได้ย่างขึ้นไปต่อย่างขึ้นไปก็ไกลเติบ คาดว่าจะให้ไปเห็นตะเวนตกดินอยู่เทิงนั้นให้ได้ ติดตามเลย ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี
มาได้เลยนะมาได้
โอ้เรือไหลเติบวะน้ำมัน
ไหนมันนึง
โอ้ยังไหลอยู่คันนี้
อย่างปั่นนิดนึงปั่นนิดนึงใช่ได้แล้ว
ขอเขาปั่นได้ไหม
ปั่นเป็นยังที่ไปใส่ต่อช่วยกัน
ขึ้นผาใด
ไปผาใดมา ช่วยกันนะ
เออช่วยกันช่วยกัน
ทางไหน ดูทางไหนก็ได้
เอานี่เอาเม
ได้ได้ได้ มาเธอหน้าได้เป็นบทเรียนแล้วบัดนี้ ได้ใส่ตุกมานำหามาเธอทำอีก
แม่เขาก็ใส่ตุกด้วย
ไม่นะ
ใส่ตุกมาพอดีเมื่อกี้
เอาขอบใจสุขดีสุขดี
ເອົາເລີຍໄປເຊື່ອເຮັດໄດ້ເຮັດນະ
ຕອນນີ້ມາຮອດບ່ອນຈອດລົດແລ້ວ ເຮົາມາຮອດບ່ອນຈອດລົດແລ້ວ ຕອນນີ້ກຳລັງເອີຊິກິນເຂົ້າ
บ่บ่ ບ່ອນມັນມີບ່ອນຮົ່ມນະ
ກອງທັບຕ້ອງເດີນໂດຍທ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ເອີກິນ ເຂົ້າກ່ອນ
ไม่
นี่ก็ได้
ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງ
บนใกล้ๆนี่
ຂຶ້ນໄປ
มันก็ไปไกลอีก
ລົງພູອີກໄກ ຫຼັງ ພູນີ້ນີ້
ເອີຍັບ ລົດເອົາໄປເຈອນີ້
ໜ່ວຍນັ້ນ
ปูนี่เด่นเฮาสิขึ้นนี่
เด้ขึ้นตัวนี้
เลือกเอานะสามสี่หน่วยขึ้นสูงนี่
นี่ อยู่มันอยู่ข้างหลังตัวนี้แหละ
ไปหน่วยตัวมันเห็นจอบผู้สร้าง
นี่ แหละ
ตัวนี้รถ ปฏิสันครับ
ผู้ใดก็สิบ่ทึกบ่ทานด้วยกัน
บ่มันยางอ้อม
เออแม่นบ่หันได้ดิแดงๆเห็นบ่
ใส่
ไหน
เห็นบ่
แต่คือแนมหาใส่
ดีที่น่ะ
เออ
เออไอ้คนย่างอยู่ถึงกันนะสั้นที่สองสั้นที่สอง
บ่แม่น
เออมีคนอยู่หั่นเนียมจากสั้นถึงมาสั้นที่สอง
โอ้
What's up?
มีเต้นเหรอ
แม่นแท้คนแท้
คน
พักนี่นะ
เด้
เออบอลเอา
นี่นะพักได้
บนสไลด์ลงมานะ
เอาก็เจ๋ไว้เลยล่ะ
โอ้ยกองหน้ามันกับหัวไปทาง
ซุป
ตีนนะ บ่ต้องให้บ่ต้องไปทางสั้นเลยเลยด้วย
เออยางอ้อมเลยเลือกเอาแม่งไว้เลยมีหลายหน่วย
ล็อกรถ
เว้ยล่ะนี่ก็แจ๋วะ
เอาจอดรถไปบาทนี่
กระเจล็อกบ่เข้าอ่ะ
มาสุดท้ายผัดกระแจซุปโซ่บ่เข้า
กระเจ บ่เข้า
ทีเนียว ตายตายตาย
อ่าน้ำมันบ่มีเขายังมีทางออก
ลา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 
ขอมันใหญ่ก่อน
เออ มันใหญ่วะต้องต้องได้มีเจมันต้องมีเจลมันทุบ
ขอมันใหญ่ก่อนนะ บ่เข้า
โอ้โซ่
มัน
ต้องมีเกลียวล่อลื่นนะมันถึงเข้าเนี่ย
รุ่นนี้ ทุบไว้ติ
ถึงว่า ไม่ก็เปื้อนล่าเลย
ลูกกระแจมันใหญ่โพด
ต้องมีเจลเราเริ่มจะสุดท้าย
อ้าว ตอนนี้เราก็
รับเด้เจ้ารับเด้ ตกภูบ่ฮู้ตัวได้กูเฮ็ดอ่ะ
เติมพลังงานแล้วล่ะ เราเกี่ยมซี
นี่เราเก็บใจผมแล้วนะเจอแต่ค่ารถ
เดินทางขึ้นไป
เอาลงเอามือลงเอามือลงน้ำ
เทิงพุ่นละมื้อนี้นอนเทิงพุ่น
ดราม่าเฟซบุ๊กอีกเวียนละ
มื้อนี้
ดราม่าอีกละเอะดราม่าเลยเดี๋ยวนี้
หมดนั้น
คนกูมานี่กันกอง
มันเฮียนอังกฤษนะเอะกามา
แบกอีกบัดนี้
คือว่านางเขาบ่ขึ้นขี่ว่ะเขาเก็บขี้เหยื่อมาถงเป่าไง
แบกเป้บัดนี้
โคตรโหด
อู้ฮะเดี๋ยวตัดภาพไปทางเทิงเด้อ ตัดภาพไปทางเทิง
ถึงถึง
เดี๋ยวสิ บอกว่าประมาณจักชั่วโมง
เฮ้ยจักโมง
เอานะแม่อันนี้ทางหลังที่เราลงมา ບ່ອນທີ່เรามาเมื่อกี้พูนพูนไป ไปดูมือ ไปไปต่อไปต่อยังไง โมเมื่อยเตฟอ
โย
เมื่อยบ่ฟอ
โยวันนี้พบกับหมอสุนิน เจอกับโยซินินเท
ເປັນຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ້ ທິບເອົາຕົວລອດ ທິບເອົາຕົວລອດ ທາງມານີ້ ຄັນຜູ້ໃດຄວາມອົດທົນບໍ່ພໍນີ້ ໃຫ້ ວ່າທາງຊິໄປນອນກາງເຕັນຢູ່ເທິງພຸ້ນ ທາງໄປເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນສູງແລ້ວມີຫ້ວຍນ້ຳຢູ່ເດ້.